The Intelligence Podcast ขอไปต่อที่การสรุปสถานการณ์ปัญหาใหญ่ระดับโลก นอกเหนือจากตอนที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาโลกร้อน และปัญหาจากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ในตอนนี้ขอเริ่มต้นที่ประเด็นเศรษฐกิจค่ะ ประเด็นนี้ต้องขอออกตัวเอาไว้ก่อนเลยนะคะว่า เราใช้ข้อมูลจากข่าวเปิดที่ประเมินภาพเศรษฐกิจทั่วโลกเอาไว้ เรียกว่าเป็นการประมวลเหตุการณ์ที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางและบรรยากาศเศรษฐกิจโลกในช่วงปี 2567 นี้ เมื่อต้นปี ทุกสำนักและองค์กรเศรษฐกิจระหว่างประเทศมองไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ปี 2567 เศรษฐกิจโลกจะซบเซา ขยายตัวได้แต่ชะลอลงจากปีที่แล้ว เป็นผลจากการที่หลายประเทศ รวมทั้งประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องจากเมื่อปีก่อนค่ะ และหลายๆฝ่ายก็ประเมินเกี่ยวกับเศรษฐกิจประเทศจีน ซึ่งยังไม่ฟื้นตัวจากปัญหาวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ด้วย ภาพรวมเศรษฐกิจโลกก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนกระทั่งปลายปีที่ตัวเลขเศรษฐกิจในสหรัฐดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอัตราจ้างงาน ทำให้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา ที่ร้อยละ 0.5 ลงสู่ระดับร้อยละ 4.75 ถึง 5 ซึ่งเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งแรกในรอบ 4 ปีเลยนะคะ จึงเป็นสัญญาณว่าสหรัฐจะเริ่มปรับแนวทางนโยบายการเงินให้เป็นกลางมากขึ้น รวมทั้งมีความเชื่อมั่นในอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจมากขึ้น แต่พอเราหันไปดูทางจีน ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีสัญญาณที่ดีเท่าไหร่ แม้ว่ารัฐบาลจีนจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่อัตราว่างงานยังเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายของรัฐบาลจีนก็ลดลง อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ ไม่ว่ารัฐบาลจีนจะพยายามดึงดูดการลงทุนหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ยังไม่เพียงพอต่อการปั๊มหรือว่าฟื้นฟูให้เศรษฐกิจสดใสได้เลย เศรษฐกิจยุโรปยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ เป็นเพราะผลจากอัตราดอกเบี้ยสูง ทำให้แม้ว่าการบริโภคจะฟื้นตัว แต่ก็ยังเติบโตช้าจนน่าห่วงกังวล อย่างสหราชอาณาจักรก็เพิ่งพ้นภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ หรือว่า Technical Recession ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2567 เพราะว่า GDP เขาไม่ติดลบแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาเงินเฟ้อสูง ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2567 ก็เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเช่นเดียวกัน แถมยังตกอันดับจากประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับ 3 กลายไปเป็นอันดับ 4 สาเหตุหลักมาจากค่าเงินเยนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ประชาชนชาวญี่ปุ่นไม่จับจ่ายใช้สอย มีปัญหาเงินเฟ้อสูง ส่วนเยอรมนีที่แม้ว่าจะได้เป็นอันดับ 3 แทนญี่ปุ่น แต่ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนป่วยแห่งยุโรปในช่วงต้นปีค่ะ เพราะว่า GDP ก็ลดลงไม่ต่างกัน เนื่องจากการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ลดลงอย่างมาก การบริโภคภาคครัวเรือนก็หดตัว ซ้ำยังเจอวิกฤตงบประมาณ จนมาถึงเศรษฐกิจโลกในปลายปีนี้ แม้จะมีสัญญาณที่ดีอยู่บ้างหลายๆประเทศ ก็คือพ้นภาวะถดถอยกันมาแล้ว แต่บรรยากาศเศรษฐกิจโลกตลอดปีที่ผ่านมา ก็ยังอยู่ในโหมดชะลอตัว เติบโตแบบไม่สม่ำเสมอ อัตราเงินเฟ้อลดลงมาได้บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจ และที่น่ากังวลก็คือ ยังมีความไม่แน่นอนรออยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินของประเทศต่างๆ ระดับหนี้สาธารณะในแต่ละประเทศ การเมืองภายในของประเทศใหญ่ๆ และสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่มีผลต่อบรรยากาศเศรษฐกิจโลก และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่นักวิเคราะห์อเมริกาเขาบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ก็คือ Acts of Nature ซึ่งนี่แหละคือปัจจัยที่กำหนดทิศทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด หรือภัยพิบัติ ทั้งหมดนี้มีผลต่ออนาคตเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนค่ะ อีกประเด็นสำคัญของโลกนี้ที่หลายๆประเทศต้องเผชิญ ก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาดนะคะ โรคระบาดที่น่าห่วงกังวลก็คือ Mpox หรือฝีดาษลิงสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และมีฤทธิ์ร้ายแรงทำให้คนเสียชีวิตได้ เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2567 องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้ประกาศว่าการระบาดของโรค Mpox หรือชื่อเดิมก็คือฝีดาษลิงในบางพื้นที่ของทวีปแอฟริกา ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ ซึ่งในขณะนั้นก็กลายเป็นความกังวลสำหรับนานาชาติ เพราะโรคติดต่อร้ายแรงชนิดนี้ ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 450 ราย ในช่วงแรกของการระบาดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก และในช่วงนั้นก็กำลังอยู่ในระหว่างการแพร่กระจายไปยังบางส่วนของแอฟริกาตะวันออก และแอฟริกากลาง นักวิทยาศาสตร์กังวลต่อการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่นี้ และอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากขึ้น การแพร่ระบาดครั้งนั้นมาถึงประเทศไทยด้วยนะคะ โดยผู้ติดเชื้อเป็นชาวต่างชาติที่เพิ่งเดินทางกลับจากภูมิภาคแอฟริกา อย่างไรก็ตามในภาพรวมดูเหมือนว่าการระดมความร่วมมือ และการให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วจากนานาชาติเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด สามารถควบคุมการแพร่ระบาดในภูมิภาคแอฟริกาได้ค่ะ จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าความกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของ Mpox จะลดลงไป แต่เชื่อว่ายังแพร่ระบาดอยู่นะคะ ยังคงต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ อีกวิกฤตหนึ่งด้านสาธารณสุขที่กำลังรุนแรงไปทั่วโลก ก็คือภาวะทุพโภชนาการ โดยเฉพาะในเด็กและเยาวชน เราอ่านดูตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้วิกฤตนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะภาวะทุพโภชนาการไม่ใช่หมายถึงการขาดสารอาหารเท่านั้น แต่หมายถึงภาวะโภชนาการเกินหรือว่าเด็กอ้วนด้วย สรุปก็คือนี่คือปัญหาด้านสาธารณสุขในระดับที่จะส่งผลกระทบในระยะยาวค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากออกมาเตือนเกี่ยวกับปัญหานี้ ว่าอาจจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจในอนาคต เพราะเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะไม่สามารถเรียนรู้ได้เต็มที่ ประชากรรุ่นใหม่จะมีสุขภาพไม่แข็งแรง ไม่สามารถเป็นแรงงานชั้นดีหรือขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกได้ ส่วนมากตอนนี้จะเป็นห่วงปัญหานี้ในแอฟริกาค่ะ เพราะน่าจะเป็นภูมิภาคที่เผชิญปัญหานี้รุนแรงมากที่สุด อีกปัญหาท้าทายที่หลายๆประเทศกำลังต้องเผชิญในตอนนี้ นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจและโรคระบาด ทุกประเทศยอมรับว่าเขาห่วงกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ และความรุนแรงที่เกิดจากแนวคิดนิยมความรุนแรงสุดโต่ง รวมทั้งการก่อการร้าย ซึ่งในปัจจุบัน การก่อการร้ายหรือความรุนแรง ไม่ได้มาจากสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายสากล อย่างกลุ่มอัลกออิดะห์หรือกลุ่มอิสลามิกสเตทอีกต่อไป เหตุร้ายส่วนใหญ่เริ่มเป็นการกระทำจากผู้ที่มีแนวคิดหัวรุนแรงสุดโต่ง ที่เชื่อว่าการใช้ความรุนแรง รวมไปถึงการก่อกวนและการสร้างความวุ่นวาย จะเป็นทางออกของปัญหาสังคมค่ะ ตลอดปี 2567 นี้ เราจึงได้ยินข่าวเกี่ยวกับความพยายามในการก่อเหตุรุนแรง และการก่อการร้ายหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการกราดยิงในสหรัฐอเมริกา การก่อเหตุใช้อาวุธมีดไล่แทงคนต่างชาติในประเทศจีน และหลายๆที่ในยุโรป นอกจากนี้ ปีนี้ฝรั่งเศสจัดอีเวนต์ใหญ่ก็คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2567 ฝรั่งเศสจึงตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้ และต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเต็มที่เพื่อป้องกันเหตุร้ายหรือการก่อกวน ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายสากลก็ยังคงมีอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน ยังมีความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในภูมิภาคแอฟริกา มีเหตุก่อการร้ายมากที่สุด ส่วนอีกพื้นที่ที่น่ากังวลก็คืออัฟกานิสถาน ซึ่งในอัฟกานิสถานมีข่าวเมื่อเดือนมีนาคมปี 2567 ว่า ผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์หรือว่า AQ ได้ระดมสมาชิกและผู้สนับสนุนให้ไปเคลื่อนไหวในประเทศนี้อีกครั้ง ส่วนกลุ่ม Islamic State หรือว่า ISIS ปีนี้เน้นก่อเหตุในอิรักและซีเรีย ตะวันออกกลางและยุโรป สหรัฐประเมินเมื่อเดือนสิงหาคมว่ากลุ่ม Islamic State กำลังเตรียมก่อเหตุในยุโรปมากขึ้น เพื่อสร้างความหวาดกลัวอีกครั้ง สำหรับข่าวใหญ่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายในปีนี้อีกข่าวหนึ่ง ก็คือกรณีที่กลุ่มจามาอิสลามียา หรือว่า JI ซึ่งตั้งกลุ่มอยู่ในอินโดนีเซีย ประกาศเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2567 ว่าจะยุบองค์กร หลังจากที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2536 และอยู่ในบัญชีดำของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เพราะอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุวินาศกรรมที่เกาะบาหลี โดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สมาชิกระดับผู้นำร่วมกันประกาศการเตรียมยุบเครือข่ายทั้งหมดของ JI เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายของอินโดนีเซีย และสัญญาว่าจะไม่ก่อเหตุรุนแรงอีก เพื่อแลกกับการได้คงบทบาทในการสร้างโรงเรียนสอนศาสนาต่อไป แต่จนถึงตอนนี้หลายๆฝ่ายก็เชื่อว่าสมาชิกบางส่วนของ JI อาจจะยังไม่ยอมยุติบทบาท หรืออาจจะกลับไปรวมกลุ่มกันได้อีกครั้ง ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพัฒนาการที่น่าสนใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะกลุ่มติดอาวุธและกลุ่มก่อการร้ายในหลายประเทศ เริ่มวางอาวุธ และร่วมมือกับกระบวนการของรัฐมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ที่มีกลุ่ม Moro Islamic Liberation Front อยู่ระหว่างปลดอาวุธ เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งรัฐสภาบังซาโมโร ในปี 2568 หรือปีหน้าด้วย เพื่อให้เกิดพัฒนาการทางการเมืองในเขตปกครองตนเองบังซาโมโร ในมินดาเนาของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แต่เราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังการก่อเหตุ โดยสมาชิกหรือผู้สนับสนุนกลุ่ม AQ และ IS ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือประเด็นที่ทั่วโลกกำลังห่วงกังวลค่ะ จริงๆแล้วยังมีอีกมากมายที่เป็นอันตรายระดับโลก หรือความท้าทายที่ประเทศเดียวอาจจะไม่สามารถรับมือได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพร่กระจายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ปัญหาผู้อพยพและผู้พลัดถิ่นจากปัญหาต่างๆ ปัญหาจำนวนประชากร Aging Society และความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงการปฏิรูปองค์กรระหว่างประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นประเด็นระดับโลกที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลากหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทย ที่เราจะต้องร่วมเผชิญปัญหาไปด้วย เพราะไทยก็อยู่ในสังคมโลกเช่นเดียวกันค่ะ จึงอยากฝากเอาไว้ให้ได้ติดตามกันต่อไป และหากมีประเด็นไหนอยากแชร์ความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ